หนึ่งแนวทางสำหรับการแจกอั่งเปาหรือว่าให้เงินของขวัญสำหรับบรรดาญาติสนิทมิตรสหายในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับก็คือการลดใช้เงินสดหลากหลายหน่วยงานส่งเสริมกันมากนะครับล่าสุดนี้เองนะครับทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
TrueMoney ก็ชวนส่งอั่งเปาช่วงตรุษจีนปลอดภัยแบบแทนเงินสดลดสัมผัสครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับได้รับการเปิดเผยจากทางผู้บริหารของ TrueMoney นะครับโดยทางคุณนิรันดร์ฟูวัฒนานุกูล ผู้อำนวยการฝ่ายทางพาณิชย์บริษัท TrueMoney จำกัด ผู้นำด้านบริการ electronic payment ชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ท่านบอกว่าภาพรวมการใช้แอปพลิเคชัน TrueMoney Wallet ในช่วงเดือนเทศกาลตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา พบว่าคนไทยนะครับเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet สูงกว่า หกพัน ล้านบาทครับแล้วก็มีจำนวนครั้งในการโอนเงินแจกอั่งเปาสูงถึงกว่า สิบเจ็ด ล้านครั้งด้วยกัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กว่าเท่าตัวทีเดียวครับ ในปีนี้ทาง TrueMoney Wallet ครับจึงขอเชิญชวนคนไทยส่งคำอวยพรช่วงเทศกาลตรุษจีนในแบบแทนเงินสดลดสัมผัสห่างไกลโควิด สิบเก้า ผ่านอั่งเปาออนไลน์นะครับเพื่อสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ทุกคนต้องเว้นระยะห่างและเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโควิดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าอั่งเปาออนไลน์สามารถส่งให้กันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแล้วก็ยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมให้ผู้ใช้สามารถส่งคำอวยพรหรือว่าแชร์สุ่มจำนวนเงินกันแบบสนุกๆไปยังกลุ่มผู้รับได้ผู้สนใจนะครับสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของ TrueMoney หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมันนี่ ดอท คอม แล้วก็ slash นะครับ send gift นั่นเองครับ